ไปทำงานไม่ไปไหนแล้วครับ
ร้านส้มตำครับวันนี้
นะ
มาแวะเวียนมาอุดหนุนกันอีกแล้วป้ามีข้าวไหมป้า
ไม่ขอบอก
ข้าวเหนียวมีป่ะครับ
นี่ครับ
ฮะ สองถุงป่ะ มีสี่ป่ะครับ เสียวสาม ป้าจะนึ่งอีกไหมเนี่ย
ว่า
ไม่นึ่งแล้วเหรออ้าวแล้วถ้าเขาไม่ซื้อข้าวไม่มีข้าวทำไงเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว
ไปใส่บาตรผมไปทำไปโรงพยาบาลมาผมไปทำใส่บาตรมาป่ะ
ไม่ใช่นี่ ผมไปเฮ็ดงาน
ผมไปสั่งหัวเผือกให้แม่ ป้าส้มตำเด้อ
เอาแค่ไหน
สั่งส้มตำเผ็ดขมนะครับ <laughs> โอ้ป้าคิดไปได้กินหรือวะ
ได้ครับ ได้เลย
น่ากินนะป้าเนาะ
กระดูกไม่มี
ป้านี่มันเป็นส่วนอย่างมันเนี่ย
ปี
ปีกบ่ ป้าไม่ใช่นี่
ที่
พี่บ่ ป้าเอาปีกกันละ โอ้น่ากินมากครับผม มาละ20นะครับ หน้าปากซอย20ส้มตำน้ำส้มตำร้านเดียว ครับผมมีแม่ค้าหน้าตาแบบนี้ที่ขายอยู่ตรงนี้นะครับ มีคนเดียวในโลกครับผม ขายดีครับผมครับขายดี ข้าวเหนียวนี้นึ่งจนหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
ข้าวเหนียวหมดแล้วครับเพราะว่าไม่นึ่งเยอะ
นึ่งทีละ2 โลครับ
หมดแล้วหมดเลยครับผมเพราะว่าเป็นร้านที่ก็เป็น
ละกิโล ย่าง
ร้านหนึ่งนะครับที่ผมมาซื้อประจำนะครับผมที่มาช่วยอุดหนุนอยู่ประจำ ครับ แกขายดีมากครับร้านนี้อยู่ปากซอย20นะครับพัฒนาการซอย20พิกัดอยู่ตรงตลาด ก้ามปูนะครับผมนี่ก็คือตลาดก้ามปูเข้ามาในซอย
ปีกันไหนล่ะครับปีกันไหน
ประมาณป้าเอาปีกป้า
ปีกันไหนอะครับ
ไหนก็ที่มันสุกๆป้า
จบตรงนั้นเลยครับ
ก็อยู่ประมาณพิกัดซอย20นะครับพัฒนาการซอย20เข้ามาประมาณ
เวอร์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 อย่าเวอร์เวอร์ผู้เดียว
น่าจะเกือบประมาณ500 เมตรเนาะครับผม
เออ
นี่ครับนั่นคือปากซอยที่เราเห็น
อย่าเวอร์คุยผู้เดียว
ครับปากซอยที่เราเห็นนะครับก็จะอยู่ปากซอยก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทย
เ
เดินเข้ามาอีกประมาณ500 เมตรนะครับก็จะเจอร้านค้าส้มตำนะครับร้านส้มตำป้าขายอยู่ตรงนี้ ขายดีครับผมครับข้าวเหนียวหมดแล้วหมดเลยไม่มีนึ่งต่อไม่มีนึ่งใหม่
ไม่มีเรื่องต่อครับ เรื่องวันละ3 โลครับ
ป้าส้มตำนะเผ็ดนะ
ครับ ว่าเพชร
เอาส้มตำเผ็ดเลย
อ๋อ ได้เลย
ข้าวเหนียวก็ได้แล้ว3
เออ
แล้วก็ปีกไก่เฮ้ยอะไรนะ
กาแฟไหนอ่ะ
ปีกพ่อป้า ตำแซ่บๆนะป้า
เอาไก่ย่างไหมเดี๋ยวจะ ตัดก็ได้
ส้มตำแซ่บๆไม่แซ่บมีมาคืน
ไม่เอามาคืนนะ
โอ้ตื่นในเช้าป้าตื่นในเช้าครับผมมื้อนี้
เว้ย
มาไปโรงพยาบาลกลับมากับโรงพยาบาลใส่บาตรอยู่วัดอุทัยไหม
ข้าวเหนียวหมดแล้วครับ แล้ว
หมดแล้วข้าวเหนียวไม่มีนึ่งอีกแล้ว ใครที่มาซื้อทีหลังก็เสียใจเด้อข้าวเหนียวไม่มี
ใช่ค่ะ
ได้แต่ปิ้งไก่กับส้มตำนะป้านะ
แม่น
ครับผมส้มตำยังเหลือเยอะครับผมครับ
แม่นเมื่อท่านได้ตำครับโคกแรกครับ
ดูสิ ฮะ
เออ
ส้มตำครกแรก
แม่น เอ๊ะเบียร์ครับเบิ้งเช้าไง เบียร์
โอ้จริงเหรอครับเนี่ย
เออ
เอาผมก็ว่าอยู่ทำไมเส้นมะละกอทำไมเยอะจังเลย
อ๋อยายบ่ว่างตำให้เขา
ก็ยัง
บ่มาทันแล้วงานไกลงานหยัง
อ้า วบ่ท่านว่างจังไหนเนี่ยนี่เป็นแม่ค้าต้องเฮ็ดตัวให้ว่างกันตัว
บ่
ป้าบ่อยากได้เงินบ่
อยากได้อยู่ต้องตำไก่เอ้ยเฮ็ดไก่ให้แล้วซะก่อน
เอาไก่เอาไว้ที่หลังก็ได้ไก่นั่น
บ่ได้ ทานมันอยู่กับทาน
โอ้ป้าเนาะให้ไปเนาะให้บาปเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเป็นลูกค้าเด้
ลูกค้าอยู่
แบบนี้ลูกค้านี้บ่ได้ครับแบบนี้
บ่หนี
ฮะ
ที่นี้ไปไหน
นี่แล้วป้ามาต่ำเขาเจ้า
มา ไปสายก็มาเอา
โอ้ยป้าจะเสียดายเนาะน่าจะรักษา มิตรภาพลูกค้าไว้
เว้ย
มึงดู ตับก็ยังไม่ได้ปิ้งครับปัดไปเลย
มา
ส้มตำก็เหลือเต็มถาดครับผมเพราะยังไม่ตำเลย
ยังเต็มกระมังอยู่เลย ไม่เหลือจะไม่ตำ
โอ้ป้านี่ไหม ตกลงซื้อร้านยังส้มตำเนี่ย ฮะ ร้านตามใจแม่ค้าบอกเฮ้ยเด็ ผมเท่าไหร่ครับเนี่ย ผมร้อยหนึ่งเนาะ
ตามใจแม่ค้า
ร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
เออ
ร้อยหนึ่งพอดีครับ
เออ
ไป
แน่นอน
โอ้ป่าสุดยอดไปเพิ่งเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นร้านเดียวเนี่ยแหละ
เออเดียวนี่ละ
เออ ไม่ตำส้มตำให้ลูกค้าเลยลูกค้าคนนี้หมดแล้วอย่างนี้
ตามใจฉัน
ฮะ รานตามใจฉันเหรอ
ได้ไหม้ ใช่
โอ้โหไปป่ะผมไปคนนี้ป่ะนะ
ครับ
โมเสียผมมาขึ้นนี่เนี่ย
ครับ เอาถุงมาแล้วครับ
ครับผม ครับเป็นพยานนะครับผมเป็นพยานนะแม่ค้าบอกว่าถ้าไม่อร่อยเอามาคืนได้ว่างั้น
เออ
เดี๋ยวถ้าไม่อร่อยผมจะเอามาคืนนะ
เออ